โอ้บ่ตัวละบ่ถึงหมื่นนะ
เอาครับมันก็คุ้มบักคักนะครับเอาเนี่ย
มันเจ้าเฮ็ดอีหยัง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดหางัวแม่ลูกหรือชุดงัวสาวอยู่บุญชูกะสิพาพี่น้องนี่มาเอาอยู่ที่พยุงฟาร์มเด้อครับพี่น้องครับงัวท้องกะสิมีเด้อครับเด้อคู่นี้น่าจะแม่ลูกบ่ครับพี่น้องครับอ่ะนี่แม่ลูกคู่หนึงอยู่นี่นะครับเนาะ กะท้ายคลิปอยู่นี่เป็นวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับเดือนพฤศจิกาเนาะฝนตกพอดีเด้อครับฝนลิ้นครับผมผู้ใดตากเขากับฟ้าวฮือขึ้นเด้อครับเด้ออ่ะวันนี้ก็มีแม่ลูกงัวทองก็สิเป็นชุดงัวสาวเห็นแล้วว่ามีชุดห้าแถมหนึ่งว่าซั่นล่ะก็สิแถมตัวใดบ่ทันแน่ใจนะครับจังไปเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละพิกัดของพยุงฟาร์มเด้อครับก็อยู่ที่บ้านโคกสูง ตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้องเอาตัวนี้ลูกตัวใดวุ้จังมาเบิ่งกันเอาผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่กับมาเอารถครับพี่น้องครับชุดงัวสาวจังเบิ่งกันแล้วก็ทั้งหลังผมก็มีนะครับเด้ออยู่หน้าคอกทางนี้ก็มีให้นะครับเนาะหมู่งัวสาวหน่อยอยู่นี่ เอา ก่อนอื่นก็สิพาไปทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีป๋าบุญชูนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของช่อง Boonchoo Channel นะครับเกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของพยุงฟาร์มครับมื้อนี้มาพอแล้วครับขอบคุณนะครับสำหรับ อี พี ที่ผ่านมาครับหมดจบทุกอัตราศึกครับมื้อนี้ของใหม่ทุกตัวครับแล้วพี่น้องถามหาว่าสาวน้อยหมื่นกว่าบาท หรือว่าหมูโปชุดตั้งฟาร์มสาวหมูแม่สาวนะครับที่ว่าเฮาไปเลี้ยงเป็นพร้อมที่ขุนได้เป็นแม่บอกได้นะครับหรือว่าแม่ลูกแม่ท้องหรือแม่สองรุ่นสามหรือแม่มันมื้อนี้ เฮาสิเอาเป็นแบบว่า เป็นมินิมอลเลยครับมินิมอลมินิมอลแต่แท้ครับมื้อนี้ <laughs> บอกเลยมีโปรให้ครับติดตามเลยครับพยุงฟาร์มนะครับอยู่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องฟังให้ดีบ้านโคกสูงตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกนะครับอีกเบอร์ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง เก้า แปด ศูนย์ สาม หนึ่งครับปักหมุดไว้เลยครับพยุงฟาร์มเข้าไปใน Google มาหาพยุงฟาร์มได้ตลอดเปิดตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมาย่ำใดก็ได้พ่อครับแต่ว่าต้องโทรนัดก่อนล่วงหน้านะครับสำหรับงัวที่พี่น้องจอง สร้างจองไว้หรือมาโอนมัดจำไว้ให้นะครับห้าร้อยบ่เกิน หนึ่งพัน บาททุกกรณีนี่พี่น้องสามารถเข้ามาเบิ่งได้ภายในมือนั้นถ้าหลุดจากหนึ่งวันจากที่นัดกันไปแล้วไม่มีเหตุอันสุดวิสัย กะพยุงขอใส่สิทธิ์นะครับที่จะขายผู้อื่นนะครับแล้วคันมัดจำเขาว่าเบิ่งพยุงสิทธาท่านสิมีสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ ชุดชุดทุกชุดทุกโบนะครับประกันอยู่ที่สองเดือน นะครับประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบ่มีตัดสายถิ่มบ่มีบ่รับนะครับนอกเหนือจากการรับประกันก็คือความช่วยเหลือนะครับพี่น้องสามารถพบปรึกษาได้อยากซื้อขายแลกเปลี่ยนโทรมาครับมีงัวมีควายมีงัวจังได้กระสางครับโทรสอบถามได้ไม่เกินร้อยโลนี่พยุงสิไปเบิ้งให้นะครับหรือว่าพี่น้องแกมาขนมากก็ได้นะครับรถเฮามีนะครับอ่าเป็นรถรับจ้างทั่วไปกิโลละสิบห้าบาทครับผม
อ่ะชุดแรกเอาชุดนี้ได้บ่
ชุดแรกเอาชุดไงครับ
เป็นเป็นแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกครับนี่
ลูกตัวแม่ได้อพี่น้องนี่
แม่ลูกแรกลูกตัวเมีย
ครับผมแม่ลูกแรกลูกตัวแม่ลูกมันลูกมันจักเดือนแล้วนี่
แม่นครับ ลูกได้แปดเดือน
แปดเดือนลูกพ่อใดครับ
ลูกของวีเอลครับ
วิเอาแม่มันท้องไป
แม่มัน พิเศษ
ครับ
ท้องหกเดือน
แม่ประกันท้องพร้อม
ท้องหกเดือนครับ
อันนี้ซื้อสองได้สามนะครับเด้อ
ได้สามนะครับไม่ต้องลุ้น
แม่ลูกแรกลูกที่สองสิไปแม่นี่ใหญ่ยาวแม่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกเอาผมตีร้อยสี่สิบบวกเอา
เอาตีร้อยสี่สิบบวกให้นะครับเป็นงบอ่าบดทั้งคู่นั่นแหละคู่นี้อายุเท่าไหร่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ คู่นี้ เปิดเปิดแล้วครับเปิดสามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องครับเปิดสามหมื่นเก้าซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องครับ
สองได้สามครับ แม่นครับสองได้สาม
นี่สองได้สาม
สองหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
สามสามหมื่นเก้า
เออ
อ่า
นี่ตัวแม่เพิ่น
สามสิบเก้า
ครับ
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีอีกร้อยโลเด้อครับพี่น้องครับสามหมื่นเก้านี่
อันนี้ลูกเป็นสาวนะครับลูกก็ร้อยยี่สิบบวก
ลูกเป็นสาวลูกสูงร้อยยี่สิบกว่าแล้วกินเก่งๆเด้อครับพี่น้องครับกลมกินหญ้าอยู่นี่อ่ะแต่สีไฟยางออมไปเบื้องข้างนี่นะครับเนาะ นี่นะครับ เออเห็นเบื้องขาทกขาเอา นี่ลูก ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องครับนี่ลูกตัวแม่
ลูกตัวเมียครับเป็นลูกวีเอลครับ
แดงเข้ม ลูก วี แอล นะครับเอาเบื้องหลังลูกลูกสูงร้อยยี่สิบกว่าเลยเด้อครับ อยากได้ก็มาเอาเห็นละ
บึกบึกเลยครับลูก
บึกๆเลยนะครับ เล็บบ่มีปัญหาดอกให้เบื้องเล็บนะครับ เอาเห็นชัดไปผู้ใดอยากได้ก็ต่อเด้อพี่น้องเด้อ
แข้งขาใหญ่ครับ
แม่นี่ใหญ่แฮงนะครับ
แข้งขาใหญ่กินหญ้าดีกินเฟี้ยงดีครับงัวแม่ลูกคู่นี้เป็นตะเลียงครับครับลูกก็ใหญ่เด้อพี่น้องไม่เป็นลูกน้อยๆก็เราจะแลเด้อครับ
ครับผม เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ นี่ ผู้ใดหาแม่เฟรมใหญ่อยู่กับเมาคู่นี่ครับคู่แรกเบอร์หนึ่ง
แม่ครับ
อ่าชุดที่สองครับ
คู่ที่สองครับ
อันนี้ก็แม่ลูกแรกมั้งนี่ก็ได้
อันนี้เป็นแม่ลูกแรกและเป็นสองรุ่นสาม
อันนี้แม่ทับให้แล้วเป็นสองรุ่นสามนะครับเด้อนี่
แม่นครับสองรุ่นสามครับเพื่อนนี่
นี่ลูกคนข้างหลังนี่
ไปหนูหยุด
อ่ะโอเค
หยุด
อ่ะลูกลูกจักเดือนอะตัวนี้
ลูกตัวเมียลูกตัวนี้ได้หกเดือนครับได้หาหกเดือนแม่กับผสมได้สีเข่าสองรอบแล้ว
อ่ะแม่หาหกเอ้ยลูกหาหกเดือนลูกพ่อได้ครับ
แม่นครับลูกเป็นลูกของ ซี วาย หนึ่งสามสามครับอ่าแม่ผสมอเมริกานี่มีใบด้วยครับ
ซี วาย หนึ่งสามสามแม่ทับอเมริกาให้
แม่นครับ
แม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผมประกันอยู่ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้า เออตีตั้มให้ความนี้พี่น้องเหนียว
ที่ทำครับ
นี่ลูกเพิ่นเดี๋ยวที่มาเบิ่ง
ส่วนมากลูกค้าที่บ่ใครซีเรียสหรอกครับบวกลบบ่เกินห้าเซน
ครับ
ขันบ่เติบหนึ่งอีหลีตั้งแต่พยุงขายงัวม้านี่หกปี
เออ
ผมพอเคสเดียวที่ขาดหนึ่งเซน
ขาเส้นเดียว
ขาดเซนเดียวบอกผมไปแก้คืนครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าครับผมเอาคือเอาเพราะว่าเราถือว่าเรารับประกันและบอกบอกหรือแกล้งลูกค้าไปแล้วนะครับแต่แต่ลูกค้าว่าโอเคนะครับ
เออ ครับ เอา คู่นี้คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เอาพิเศษไปเลยครับเอา
ครับ
สามสิบห้าเลยบ่
คู่นี้สามสิบห้าเอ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 าแบบใจใจกันนะ
เดี๋ยวใจเบิ้งมันไงนะครับมันไง
เออ นี่นี่มันคู่ใหญ่ละพี่น้องเนาะ
คู่ไงครับลูกก็ไงแม่ก็ไงเลยครับมันนะ
เออ เราสิใจถึงส่ำใดใจคือเขาซาบ่สันนี้เดี๋ยวนี้
สามสิบห้า
สามสิบห้า
เอาสิ ผมแบบว้าวๆเลย
เอาแบบเบาๆ
สาวเก้าครับ
นั่นเห็นบ่แบบใจใจเห็นบ่พี่น้อง นี่สอง
ออกค่ารถเองสาวเก้า
สองหมื่นเก้าออกครถเอา แม่คมใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับนี่ลูกตัวแม่พร้อมเด้
เอา
ได้โครงสร้างดี
สมมุติว่าแม่ผ่านหอดสามสี่เดือนขันท้อง
เออ
หรือว่าแม่มันอ้วนนี่ว่างสองเดือนนี่
ครับ
จังไหนมันก็สาวกลัวมันบ่ครับ
แม่มันก็สองหมื่นสองหมื่นห้าขายสองหมื่นห้าขายสบายเอา
<laughs> อ่าบาดนี้ลูกยุดนะตอนนี้จังไดก็เป็นตัวขวมครับ
แม่น
<laughs> มันมันเห็นเห็นนี่แหละครับงัว
เนาะ อ่ะพี่น้องครับงัวบ่มีตำหนิหยังอ่ะเตะเบิ่งมุมชัดๆอีกที่หนึ่งนะครับแล้วนี่แหละงัวสองหมื่นเก้าออกกระโดดเอาเออได้ครบบักใหญ่ละครับผม
นี่ แม่นครับ
เกินคุ้มแล้วล่ะเกินราคาครับครูนี่ก็ได้งัวบ่มีตำหนิหยังนะครับเด้อ หายห่วงเลยนะครับเนาะ เอาไปเบิ่งเบอร์ที่สามครับ
เบอร์ที่สามครับแม่หัวโล้น ลูกที่สองในท้องครับ
ท้องบ่นี่ ประกันท้องเนาะ
ประกันท้องท้องหกเดือน
หกเดือน
นี่ครับอยากได้คุ้มอยากได้เมาซื้อไส้เอาด้วยพี่น้องตอนนี้มันหมด
ล้น ล้นธรรมชาตินะครับพี่น้อง
<laughs> ส่วนธรรมชาติครับ
สูงสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
ร้อยสี่สิบห้าเอาร้อยสี่สิบบวกครับ
เอาแม่ร้อยสี่สิบกว่า
แม่นจังคอยสิบร้อยสี่สิบพี่น้องมันเพียงไรแล้วล่ะ
เออ
มันเพียงไรเลยครับอ่างไงลึก
อันนี้ อ่างใหญ่ลึกดีเอาตัวนี้ตัวนี้ว่าเท่าไหร่
ลึกดีครับ นี่ผมยืนในเบื้องก็ได้
เออเทียบไปเบิ่งเอา
เพียงหูผมนี่บ่มีถี่มีเตะนะครับนี่หูครับ
นี่ ครับผม
หูนี่เนี่ยเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องนี่
นี่ใหญ่ๆนี่แหละครับเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเลย
แม่นครับเป็นตะเลี่ยงครับ
นะครับ
กินหญ้า ขันแม่นนั่นไปอยู่ใกล้ทางรถไฟเห็นรถไฟแล่นไกลมันโดดคาบคือปลาคอคาบเงี้ยครับเนี่ย
เออ กินเก่งมันบ่
กินกินแบบดูเดียวเลยครับนี่กินข้าวอีหลีแบบพึ่ง
เอาอ่างๆใหญ่ๆนี่แหละครับ
แม่นครับอ่างไงกินดีกี่หูครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เอาพิเศษไป สาวแปดห้าร้อยครับ
เอานี่เอางี้ที่แปดหาเราอันนี้คืองบประกันทองดิพี่น้อง
ประกันทองครับ
ประกันทองเอาเบื้องหน้าตรง
สาวแปดห้าร้อยออกค่ารถเอง
ออกกระรถเอานะครับเนาะเบื้องหน้าตรง
เอาเบาๆมีๆแล้วครับมื้อนี้
นี่
เดี๋ยวนี้ซื้อในตลาดงัวสาวนี่ได้แต่งัวสาวหน่อยเด้อครับ
นี่นะครับ แต่สิพาเบื้องถ่ายเบื้องแขนขาอันนี้เบอร์ที่สามนะครับผู้ใดอยากได้งวทองเศร้าแปดงี้สองหมื่นแปดห้าร้อยนะครับเนาะประกันทองให้นะครับตัวนี้เลยล่ะ
ราคาก็ขยับ
เออนี่เบื้องทางขวาของ นี่ตัวจริงใหญ่เลยครับพี่น้องครับใหญ่เลยล่ะ
ไงอ่างไงเหลือกโบดครบเครื่องเลยครับ
นี่ ที่ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับเด้อนี่แต่ว่าเราประกันให้ร้อยสี่สิบบวกบวกนะครับ
อ่าอันนี้ขออนุญาตแทรกด้วยครับ
ครับผม
บอกให้พี่น้องอันเนี้ย
ครับ
ที่พี่น้องถามว่ามันเป็นตำหนิบ่
เออ
ผู้ลางคนบ่ฮู้ผู้ลางคนฮู้แล้วกะ
เออ
กะถือว่าแล้วไปได้พี่น้องถามว่ามีผู้บ่ฮู้มีครับมีคนโทรมาถามผมว่าอันนี้มันคือหยัง
เออ
แล้วมันเป็นจังซี่มันเป็นตำหนิบ่อันนี้คือความลึกของงัวนะครับ
ครับ ครับ
ความลึกความลึกบ้านเฮาเอิ้นหนาลึกนี่เพิ่นเอิ้นลึกครับมันอ่างไงเอออันนี้บอกน้ำครับ
ครับ ครับ สามเบอร์เบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่ครับ
ตัวนี้ท้องมั้งครับดิ
ตัวนี้
งัวสาว
ตัวนี้นี่บักบักไงนะครับ
เออ
ตัวนี้นี่แข้งขาใหญ่สูงกะร้อยสี่สิบห้าบวกบวกอาตีร้อยสี่สิบไป
ตีร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่
เดี๋ยวนี้เนาะ
ตัวนี้เอา ตัวนี้งดงดท้องไปดิ
นี่ครับ แม่สาวท้องแรกยืนดีๆขาหน้าสาวท้องแรกสี่เดือนครับ
โอ้สาวท้องแรกพี่น้องครับ สี่เดือนเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ท้องแรกสี่เดือน
อ่าแม่หัวโล้นเมื่อกี้นี่ท้องกับมาตาดอด้วยครับ
ตัวนั้นท้องกับมัทดอหัวโลน
หกเดือน
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับแจ็คพอตครับ
ตัวนี้ท้องกับแจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้องครับเออนี่
อยู่ดีๆ
เอายืนดีละ
นะครับ บักไงครับบักไง
นี่นะครับ เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับ
แม่นครับสาวท้องแรก
นี่ คือประกันทองสีแดงดีได้แหละครับผม นี่เด้อเล็บแข้ง
ตัวนี้ที่สูงกว่าตัวนั้นอีกซ้ำครับ
เออตัวนี้สูงกว่าตัวนั้นนิดนึงตัวนี้ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้ว่าสาวเจ็ดห้าร้อยพอครับ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ด
ออกค่ารถเองอยู่กันนะครับ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยออกคารถเอานะครับเนาะนี่สองหมื่นเจ็ดกับสองหมื่นแปดห้าร้อยพี่น้องมักตัวใด นี่ ให้เบิ่งมุมไกลๆไปน้ำนะครับเนาะนี่แหละ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง นี่เด้อเป็นงัวแดงเข้มแล้วก็บดบดจัดเลยเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งทางขวา นะครับเบิ่งทางขวาแล้วก็เบิ่งหน้าตาสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ นี่พี่น้องมักตัวใดเลือกเอา นะครับ เออนี่ยืนดีละ นี่
หนางามเลยครับนี่
ครับ
หน้าสวยใจไม่เสือ
หนึ่งสองสามสี่สี่เบอร์แล้ว
เบอร์หาครับมาเบิ้งชุดสาวน้อยครับ
เบอร์ ชุดสาวน้อยนะครับ นี่
นี่ครับสายเทาโบด
นี่นะครับที่เป็นงัวเท่าแดงสีขอบเปลือกนะครับพี่น้องครับแต่ว่าแต่บดลึก
แม่นครับ เป็นลูกสาวของอเมริกาครับ
เป็นงัวสาวลูกของ
สิบ สิบสี่สิบเอ็ดเดือน
อเมริกาสิบสิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับสูงกาที่ บ่แม่นที่ใกล้เบียดร้อยสามอยู่ดีครับ
ร้อยเออใส่ประมาณเกือบร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้องครับอ่ะนี่
แม่นครับ บักไงบักหนาครับเบิ้งขาเอาลูกอเมริกาครับ
บด บดเข้มเลยนะครับพี่น้องครับเออนี่นี่นี่
ใบหูดำเคืองใบเลยครับ
นี่หนาดีอยู่นะครับเนาะ
หนาไงงามหนานี่หัว
ขาใหญ่
ที่แรกผมเห็นหัวมันผมว่าหัวถือกับขาผมครับขาไงเลยครับ
เออ ครับผม สีจริงแก่เข้มก็ที่พี่น้องเห็นอยู่หน้ากล้องตอนนี้เด้อตอนนี้มันเหลี่ยมๆซื่อๆเออเท่าไหร่ครับนี่
แม่นครับมันนี่เป็นข้าวเปลือก สิบเก้าครับ
หมื่นเก้าพี่น้องครับเบิ้งถ่ายเบิ้งกราบถ่ายนะครับพี่น้องเบิ้งแข้งขาใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ให้เบิ้งแผ่นหลัง หมื่นเก้านะครับพี่น้องครับ หมื่นเก้านี่ตัวนี้บดดึก
ยืนดีๆยืนงามๆ โตสูงโตดีด้วยครับ
เออนี่นี่เอาเบิ้งมุมนี่
นี่สวยๆครับนี่
ยืนสวยๆนะครับพี่น้องเด้อ สวยๆเลยตัวนี้
แต่ว่าขันหมื่นเก้ามันก็จะเป็นราคาเพิ่นว่าทั่วไปมันบ่พิเศษครับ
เจ้าที่รถลงอีกทีเดียวนี่
มันก็
มาที่ทำไหนมัน
ผมเห็นป่าบนชูไทยรุ่นนี้ครับมันก็เบียดเบียดที่ผมว่าอยู่เลยครับเพราะว่าฮอดสาวกว่า
เออ เมียน ครับ มาที่เท่าไหร่ของพยุงฮะนี่
เอาสิจัดไป สิบห้าห้าร้อยครับออกรถเอา
ตัวนี้สิบห้าห้าร้อยพี่น้องออกรถเอา
บ่แม่นง้อน้อยก็แล้วกันครับ
เออ ใส่เกือบร้อยสามสิบอะครับ มันตัวหนาตัวดีพอไหม
นี่ครับ หนาดีครับ
หมื่นห้าห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยออกค่ารถเอาดิลดเราจากเก้ามาอีกครับพี่น้องขันยุใกล้แห้งได้ถือ
นี่ผู้ได้หาแม่บอกสิไปให้ลูกแดงๆเข้มๆพี่น้องครับสีแบบนี้แหละ
นี่ครับ
สีจะออกสีแดงขอบเปลือกนะครับเนาะ
โบทฮอดไซบือนะครับนี่ผมบอกให้ไซบือดำเลยครับ
ครับผม นี่ใส่มือดำนะครับอ่ะ
นี่ครับหนาตึบครับ
เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปครับเป็นลูกสาวของช็อกโกแลต
เดี๋ยวให้ ลูกช็อกโกแลตเดี๋ยวเพิ่นแรงมาตัวนี้แดงเข้มเข้มเลยพี่น้องครับ
ตัวนี้เข้ม
เออเดี๋ยวพอนี่มันนี่ขี้ตม
จาก อี พี อี พี ที่แล้วนะครับ
ครับผม
พี่น้องถามหาบักคาบักแหน่มีตัวหนึ่งแดงแบบ
เออเอายืน
เป็ดเลย
ยืนท่านี่แหละ
นี่คือกันครับ
ตัวนี้แดงเข้ม
ตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตเอาตัวนี้สีแดงเข้มนะครับมันจะเดือนแล้ว
แม่นครับตัวนี้สิบเดือนสิบเดือนครับสิบเดือนกว่าๆ
ประมาณสิบเดือนส้นสูงร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้าได้เยอะ
ประมาณสิบเดือน ส้นสูงอะไรยี่ห้าบวกขึ้นแล้วครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกบวกกี่แล้วล่ะตัวนี้ นะครับสิบเดือนพอยังจัดไปครับตัวนี้
ตัวนี้จัดไป สิบ เอาแบบบาเบาๆเอาลักสิบไปครับ
เอาหลักสิบหมื่นกว่านี่แหละพี่น้อง
อันนี้หัวโล้นนะครับหัวโล้น
อันนี้หัวโลดไอ้มันตื่นมันชู้ซื่อๆเด้อพี่น้องเออนี่สีบ่มีปานบ่มีด่าง
นี่ครับ
สิบเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ห้าร้อยครับ
ตัวนี้สิบสี่ห้าร้อยเด้อพี่น้องครับ สิบสี่ห้าร้อยหมื่นสี่ห้าร้อย
สวยๆครับสวยๆ
นะครับเนาะ หมื่นสี่ห้าร้อยเดี๋ยวให้พยุงพลไลออกมาครับพี่น้อง เออนี่อ่ะ นี่เออโอเค เดี๋ยวเสียเบิ้ง
ตื้อนอดฝนตื้อนอดคนครับอยู่นี่
เงาหาง มันฝนตกไหมพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ เออนี่ได้สิบสี่ห้าร้อยพี่น้องกับตัวนะสิบห้าห้าร้อยเลือกเอาหรือจะยกคู่ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ ตำหนิบ่มีหยังดอกครับผม
สีนี่แดงเข้มนะครับสีแดงเข้ม
สีจริงๆนี่แดงเข้มเลยแหละ
บดลึกๆ
อ่ะ งูสาว ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปครับ
อ่ะตัวนี้อ่าเป็นลูกของสติงเล่ด้วยครับพี่น้องครับ
สติงเล่ครับ ที่พอยุงว่ามาคือมีใบเด้อพี่น้อง
ครับเบิ้ง ครับมีมีใบไห่ด้วยครับเด้อ
แม่นครับ นี่ครับ
สติงเล่จักเดือนก่อนตัวนี้
ตัวนี้กับประมาณเก้าเดือนสิบเดือนเนี่ยเก้าเก้าสี่สิบเดือนประมาณนี้
เก้าเก้าถึงสิบเดือนตัวนี้
กาส่วนสูงกับร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบยี่สิบห้าประมาณนั้นครับ
ร้อยยี่สิบห้าโดยประมาณเด้อครับพี่น้อง
สวยงามหัวใจแม่ครับตัวนี้
แดงเข้มคือกันเด้ตัวนี้
แม่นครับหู้ได้ครับตัวนี้กับหู้กันเพราะว่าผมเพิ่งฝึกได้
เท่าไหร่ครับนี่
เอาพิเศษไปครับ ว้าวว้าวว้าวคือเก่า สิบสามห้าร้อยครับ
ตัวนี้ทั้งสิบสามหาร้อยหนึ่งพี่น้องครับนี่เบิ้ง
สวยๆครับสิบสามห้าร้อยผู้ใดทุนหน่อยว่าหางง้อหมื่นกว่าไปเลี้ยงผมบอกเลยครับ
เบิ้งซกหนาสิบสาม เออ
สัวฮอดสงกรานต์ขวมสองสุตู
นี่หนังข้อเป็นสั้นแหละครับตัวนี้ของสติงเล่บดจัดบนหรือคือกันนะครับเด้อตัวนี้
แม่นครับ
เอาเบิ้งมุม
สิบสามห้าร้อยออกค่ารถเอง
เบิ้งมุมตรงๆนะครับ สิบสามหาร้อยสูงกับประมาณตีตั้มให้เรื่อยๆยี่สิบบวกครับผม
แม่นครับ
บดเข้ม ด้านซ้ายกับบ่ปานบ่ดังนะครับเด้อพี่น้องครับ มักตัวใดเลือกเอานะครับ นี่แหละเออนี่ยืนเที่ยงที่นี่แล้ววะนี่เอานี่เลือกเอา อ่ะเบื้องหน้าตรง นี่มักตัวใดเลือกเอาได้พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบื้องอ่าชุดต่อไปครับอันนี้
ชุดต่อไปเป็นงัวสาวครับ
นี่แหละ งัวสาว
สาวไซส์มินิอายุตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบเดือน
เอาเป็น
เอาแต่พูดเลยครับ
เจ็ดถึงสิบเดือนนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับเจ็ดถึงสิบเดือน
ไอไอส่วนสูงนี่ร้อยยี่สิบกว่าสุดโต
ร้อยยี่สิบบวกทุกตัวครับ
ร้อยยี่สิบกว่าคือตีตั้มให้ได้ครับพี่น้องมูนี่ก็ที่ร้อยยี่สิบห้า
แม่นครับ สวยๆงัวนี่บ่แม่นงัวพึ่งยานมสองสามเดือนได้พี่น้องมูนี่นี่พร้อมที่จะกินยาครับ
ครับผม
พร้อมจะอ้วนครับนี่
ตัวนี้ได้ล้นธรรมชาติพร้อม
แม่นครับได้รุ่นรุ่นธรรมชาติมีอยู่หนึ่งสองสามสามตัวครับ
ล้นธรรมชาติสามตัว
ตัวเมียติดบดทั้งหมด
เป็นหาตัว เป็นลูกพ่อใดแน่ครับ
นี่ครับสวยๆลูกพ่อนี่ผมจำได้ตัวเดียวคืออ่ามีใบตัวเดียวคือตัวนั้นครับตัวยุกลางเป็นลูกของอ่าตัวตัวนั้นเป็นลูกของฮุตตันครับ
โอ้ ตัวนี้เป็นลูกฮูตันนะครับที่ที่
แม่นครับมีใบตัวเดียวครับนอกนั้นกะเขาสิไปว่าลูกตัวนั้นตัวนี้เขาก็ว่าบ่ได้ครับเพราะว่า
เออ
เพราะว่าบ่แม่นเขาเอิ้นหยังล่ะเขาบ่ได้มีใบหยังเพิ่น
ครับ อันนี้อันนี้เสียวเป็นเสียวเป็นเบอร์เดียวกันหรือเป็นแยกเบอร์
บ่มีประวัติ เอาเป็นเบอร์เดียวกันครับแต่ว่า
เอาเบอร์เดียวเลยเด้อ
ชุดนี้
ชุดที่หาโต
อ่าชุดห้าตัวเนี่ยเอา
หาโต
ห้าตัวนี่ขันแยกครับ
ตัวละเท่าไหร่
ถ้าแยก เพิ่นว่าบ่อยากได้เป็นตัวอยากได้แยก
เออ
ชุดนี้ผมแยกให้ตัวละหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
ตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อยมันสูงสิสี่ร้อยสามสิบหรอนี่พี่น้องตัวนี้ไหม
แม่ครับงามงามครับงามงาม
เอา หมื่นสองห้าร้อยตัวละเด้อครับเด้อหาตัวนี้ละ
ตัวละครับห้าตัว
นี่ใส่ร้อยยี่สิบกว่าตัวละบัวทุโตแล้วก็ได้ล้นธรรมชาติสามตัวคุณพี่น้องครับ เอา นี่นะครับเด้อตัวละหมื่นสองห้าร้อยนะครับเนาะถ้าแยกนะครับนี่
นี่ครับ
โบดเข้มๆนะครับตัวละหมื่นสองห้าร้อยนะครับถ้าแยกถ้าแดงว่าถ้ามีขันมีผู้ยกดีที่ได้ถือก็นี่ ตัวนี้ลูกสติงเล่นะครับนี่หาตัวนี้แหละ
แม่นครับ
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็ล้น
วันนี้โอ้ยกหนาโหนกแม่นี่
ต้นธรรมชาติ
ผมประกันให้เลยครับว่าตัวนี้มีสูงร้อยห้าสิบบวกครับนี่
แม่คน
ใหญ่เต็มที่พ่อแม่เขาสูงเกือบร้อยหกสิบ
แม่น ครับผม
แล้วเป็นลูกกระทบที่หูงามหนาโหนกเห็นไหมครับหนาบักงามเลยครับเนี่ย
เออ
หนังคอดีครับ
นี่ ตัวละหมื่นสองห้าร้อย
แม่นครับถ้าแยกหมื่นสองห้าร้อยไม่พอแถมส่งฟรีอีกร้อยโล
ส่งฟรีอีกร้อยโลแต่ละตัว
ถ้าเป็นตัวครับ
ถ้าเป็นตัวส่งฟรีอีกร้อยโลพร้อม
แม่นครับ
ถ่ายยกละครับ
ถ้ายก
ห้าตัวนี้
เป็นทั้งหมดเป็นหกหมื่นสองพันห้าร้อย
เออ
เมื่อนี้ครับ
ถ้าหกหมื่นสองห้าร้อย
เอา ห้าสิบเก้าครับ
หาเสียก็เจ้าการส่งฟรีให้ว่าใส่
เสียส่งฟรีอยู่ที่ห้าสิบเก้า
ส่งฟรีเขาเนี่ยเห็นว่ากันไดว่าแต่ตัวหนึ่งแล้วก็เจ้าก็ส่งร้อยโลเนาะ
ตัวหนึ่งส่งร้อยโลส่งฟรีติเอาบ่ฟรีแต่ผมมีของแถม
เออครับ บ่มีเออมีของแถมให้
เอาผมมีของแถมบอกเขาเอง
บ่เดี๋ยวนะเราบ่ส่งฟรีแต่ว่าเราสิมีของแถม
แมน ส่งฟรีมากกะแค่ บ่เกินสี่พัน
แม่น
ส่งฟรีไม่เกินสี่พันแน่นอน
เออ
บ่เกินห้าพันแล้วเอาอยู่เขตภาคอีสานหรือ
เออ
ภาคกลาง
หรือหรือหรือเจ้าอยากเอาส่งฟรีก็ได้บ่เอาบ่ของแถมก็ได้
แม่นครับบ่ของแถมก็ได้เอาเอาส่งฟรีไม่เกินสามร้อยโล
แต่ว่า เออบ่แต่ว่าของแถมก็ได้
แม่นครับว่าส่งฟรีเนี่ยบ่เกินสามร้อยโลบ่ของแถมได้ครับแต่ถ้าเอาของแถมออกค่ารถเอง
เออ ออกคาร์เองมีของแถมให้
ผมไม่แถมครับ
ใส่ เนี่ยเป็นเรื่องใด
อันนี้
ที่ติเจ้าดีแถมเป็นโตเลยติ
แม่ครับเนี่ย
ตัวแถมมันคือตัวงามกว่าหมู่นั่น
เอาสร้างแล้วของผมว่าผมเนาะ
ตัวนั้นหมื่นสองตัวนี้ก็สิบ่หมื่นสี่หมื่นนั่นที่ห้าเลยติ
ของผมครับ
โอ้ยพี่น้อง
นี่เอาไปเลย
เดี๋ยวเด้อ ตัวแถม
ตัวแถมครับ
ตัวแถมสิบ่หมื่นห้าพุ่นติหมื่นสี่หมื่นห้าได้ได้อะ
กระสูสีแหละครับกระเบิ้งเอาครับเออเดี๋ยวพี่น้องว่าเอาฉี่ไล่มาแถมไก่ว่าความปุนนี่นี่
เออ คาราบุนั่น เออ
ผมประกันไว้ก้อนหนึ่งไม่มีตำหนิเรื่องกระดูกขางนะครับ
เออ
เรื่องหางบ่มีสีมีย้อม
เออ
นะครับแต่ว่านมนี่ผมพยุงบ่เคยไปถามสื่อว่าคนว่านมจริงบ่จริงแปดอันเก้าอันผมเอาวัด
ครับ เออ
แต่ว่างัวเฉลี่ยอายุเดียวกันบัดครับ
ครับผม
นี่
หาแถมหนึ่งที่บัดนี้
ผมจัดไปที่ห้าแถมหนึ่งออกค่ารถเอง
หาหมื่นเท่าไหร่ก็เมื่อกี้
ห้าเก้าครับ
หาหมื่นเก้าออกเขาเราได้ง้อหกตัว
แม่นครับ นี่ครับหกตัวครับบัดนี้
แต่พี่น้องเฉลี่ยก็ซ้ำซื้อง้อหกตัวบ่ตัวละบ่ถึงหมื่นนะ
เอาครับมันก็คุ้มบักคักนะครับเอาเนี่ย
มันเจ้าเฮ็ดอีหยังถ้าพี่น้องหาหมื่นเก้าเป็นบ่ได้ง้อหกตัวกับตัวนี้
เออ ตัวนี้นี่
มันก็ถือ
จูงออกจากฟาร์มมันไปขายให้เขาว่า
เออ
สี่ห้าพันบาทแต่พี่บ้าครับ
แต่ ถ้าผู้ใดยกเดี๋ยวนี่
เนี่ย
นี่เป็นตัวแถมไหม
นี่ เออ
เออ
ตัวแถมครับ
นี่เด้อ
พูดครับตัวนั้นก็ยังไงก็ตัวนี้นะครับพูดน่ะบักไงบักงามเลยครับ
ก็ยังว่า
อันนี้ก็ยังไงก็ตัวนี้นะครับนี่สูงกว่าเห็นบ่
เป็นจังได
มันมีข้อแตกต่างครับ
นี่นี่พวกหน้าตรงนี่เอาอยากเอา
ขันผู้ใดว่าผมเอางัวตัวละสามสี่พันมามาแถมเด้อ
ครับผม
ผมรับเป็นห้าสิบตัวครับรุ่นนี้เอามาเลยนี่
เออ
รุ่นแปดเก้าเดือนนี่แล้วเอามาครับบนอ้วนนี่เนี่ย
นี่ ครับผม
ผมให้ตัวละหกเจ็ดพันนี่
มูมูมูตัวขายตัวละหมื่นสองห้าร้อยมึงตัวแถมนี่
นี่ครับ เนี่ย
เออ
อันนี้เป็นห้าตัว
เออ
ห้าเก้า
เมียนหาเข้า
ส่งฟรีบ่เอางัวก็ได้ครับสมส่งฟรีให้สามร้อยโล
เออ บ่ของแถมก็ได้
บ่ของแถมก็ได้
นี่แต่ว่าขันผู้ใดขันผู้ใดสิมาซื้อขอตัวแถมเนี่ยมันแถมกับมูนั่นเลยพี่น้องผมบอกก่อนเลย
<laughs> เอา มันก็บวยถามมันมันคุ้มมันคุ้มบ่พี่น้องเลี้ยงงัวหาตัวอยู่นี่มันมาถึงหมื่นอยู่แล้ว
คุ้ม เออ เมียน
บาทนี้งัวหาหกตัวมาถึงหมื่นนี่เขาจะเลี้ยเอาตัวหนึ่งไปขายซะ
เออ
ขายแบบถึกๆไปเลยขายหาพวกพันเนี่ย
ครับผม
เอามาเป็นทุนเลี้ยงมูนี่
แต่อย่าครัวเถอะ
ผมบอกเลยเฟียงนี่สองพันอาหารพันหนึ่งเลี้ยงว่าถึงเดือนมูนี่ได้เงินหมื่นขวมสุโตครับ
ครับผม นี่ไหม เอาสิทวนให้เบิ่งอีกนะครับเด้อ
ครับ
หมูชุดที่เป็นหาแถมหนึ่งนี่คือตัวนี้
แล้วว่าแมนงัวไทยขี่แกนด้วยครับพี่น้อง
เออ นี่นะครับตัวแถมแล้ว
มันไทยขี่แกน
ตัวแถมบักงามเลย
<laughs> ตัวตัวแถมเลยครับตัวของแท้
เออลองมึงตีล่ะเอาตีล่ะ
แต่ว่ายศว่าแถมแล้วขี่ไล่แถมหรือว่าโอ้ยมาเฮ็ดไปแถมมันมาว่าแถมแถมบ่แม่นของแถมครับคันว่าเป็นของฝากเนี่ยเพิ่นก็อยากได้แต่ของฝาก
ครับ เออ
ถ้าแยกราคาเดียวกัน
ถ้าแยกอ่ะ
ถ้าอยากได้ตัวเดียวผมให้ราคาเดียวกัน
เออ ให้ราคาเดียวกันพร้อม
แม่นครับ
นี่
ให้ราคาเดียวกันพร้อม
นี่แหละครับของพยุงฟาร์มนี่
แต่ผมเอาแถมครับ
เออแถมให้เลย
เอา ห้าสิบเก้าได้หกตัว
เพราะว่าแถมพี่น้องยิ่งจะได้ถือ
ออกคารถเองแม่นครับพี่น้องได้ถือต้นทุนพี่น้องไปเลี้ยงก็ได้
ครับ
มันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือว่าถือว่าให้พี่น้องเป็นตัวเลือก เพราะว่าไอ้อย่างมันจะได้ชุดนี้ผมรับประกันเลยมีกำไรแน่นอนเพราะว่างัวไส้นี่จากที่เคยเจ้านี่ขยับขึ้นมาเป็นสิบเทิร์นแล้ว
ครับ
อาจจะโพ่ไปแล้วนะครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ